คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าเราทำดีแล้ว เราจะได้ไปอยู่ที่ไหน สวรรค์มีจริงไหม แล้วต้องทำบุญแบบไหนถึงจะไปถึง คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับสวรรค์ทั้ง 6 ชั้นอย่างลึกซึ้ง พร้อมเรื่องเล่าจากพุทธวจนะ ที่จะทำให้คุณเชื่อมั่นว่า ทุกการกระทำดีไม่เคยสูญเปล่า 1. สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา จุดเริ่มต้นของสวรรค์ ในบรรดาสวรรค์ทั้ง 6 แห่งในกามวจรภูมิ สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา คือระดับแรกสุด และเป็นระดับที่อยู่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด กล่าวกันว่าเป็นดินแดนทิพย์ที่เทวดายังต้องมีความเกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์ มีภารกิจคอยดูแล ปกป้อง หรือแม้แต่ตรวจสอบการกระทำของมนุษย์ สวรรค์ชั้นนี้ถูกปกครองด้วยเทพสี่พระองค์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามจาตุมหาราช ได้แก่ ททรสมหาราชทิศตะวันออก เป็นผู้ปกครองพวกคนธรรพ์ มีหน้าที่ดูแลดนตรีและการบันเทิงที่เป็นกุศล วิรุฬหกมหาราชทิศใต้ เป็นผู้ดูแลพวกกุมภัณฑ์ มีความรับผิดชอบในการรักษาความสงบของแดนใต้ วิรูลปักมหาราชทิศตะวันตก ปกครองนาค มีความเกี่ยวข้องกับสายน้ำและการปกปักรักษา กุเวนมหาราช หรือเวสสวรรณทิศเหนือ ปกครองยักษ์ มีหน้าที่ควบคุมความเป็นธรรมและการลงโทษ เทวดาทั้งสี่พระองค์นี้ มีหน้าที่คุ้มครองสรรพชีวิตในโลกมนุษย์ ตรวจสอบดีชั่วของมนุษย์ในแต่ละวัน และรายงานยังเทวสภาในดาวดึงส์ การปฏิบัติที่นำไปสู่สวรรค์ชั้นนี้ ผู้ที่มีบุญได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ มักเป็นผู้รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด มีหิริโอตปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดร้าย ไม่ทำร้ายแม้แต่สัตว์เล็ก มีจิตเมตตา กรุณาเป็นพื้นฐานจิตใจ ทำทานอยู่เป็นนิจ แม้เพียงเล็กน้อย แต่ตั้งอยู่ในเจตนาบริสุทธิ์ พุทธวจนะกล่าวไว้ว่า ผู้ใดรักษาศีล มีเมตตาจิต ไม่ทำร้ายผู้อื่น ผู้นั้นย่อมมีปีติเป็นเบื้องต้นแห่งบุญ ย่อมนำไปสู่เทวโลกได้ สวรรค์ที่ยังเกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์ เทวดาชั้นนี้ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวจากโลกมนุษย์ พวกเขาอาจรับรู้เสียงสวดมนต์ การเจริญภาวนาของมนุษย์ และบางครั้งยังอาจให้ความช่วยเหลือ หรือส่งสัญญาณเตือนภัยแก่ผู้มีบุญสัมพันธ์ วิมานของเทวดาชั้นนี้ลอยอยู่เหนือเทือกเขาสิเนรุ ว่ากันว่าแต่ละวิมานสร้างด้วยแก้วทิพย์ แสงทองเรืองรอง มีเสียงดนตรีทิพย์เบาๆ คล้ายสายลมพัดแผ่ว ไม่รบกวนแต่ให้ความสุขแก่จิตเจตสิก เรื่องเล่าในพุทธกาล นางวิสาขา นางวิสาขาแม้เป็นฆราวาส แต่เป็นอุบาสิกาผู้มีความศรัทธาอย่างมั่นคงในพระพุทธศาสนา ในวัยเด็ก นางถวายพระอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุที่ไม่มีผ้าเปลี่ยน ด้วยใจบริสุทธิ์โดยไม่ลังเล บุญกรรมแม้เล็กน้อยนั้น ได้ฝังรากลึกในจิตใจ นำพาให้เธอเป็นผู้มีศรัทธามั่นไม่คลอนแคลน ภายหลังเมื่อละโลกแล้ว นางได้ไปบังเกิดเป็นเทพนารีผู้เปล่งปลั่ง ในวิมานทิพย์ของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เธอกล่าวในนิมิตสุดท้ายว่า เพียงน้ำใจเล็กน้อยที่ถวายด้วยศรัทธาแท้ ก็พาเราสู่วิมานทิพย์ได้ ข้อคิดจากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา อย่าประมาทในการรักษาศีล แม้ศีลเพียงข้อเดียวก็เป็นเสาหลักแห่งชีวิต เมตตาไม่ใช่เพียงอารมณ์ แต่คือพลังสร้างสรรค์ที่แปรเปลี่ยนภพชาติได้ การให้ไม่ว่าสิ่งเล็กเพียงใด หากมาจากใจแท้ย่อมเป็นสะพานสู่สวรรค์ แม้เทวดาชั้นนี้จะยังไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสาร แต่ความเป็นผู้รักษาธรรมย่อมเป็นแบบอย่างแก่ผู้ยังอยู่ในโลก
2. สวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือตาวติงสา วิมานทิพย์ของพระอินทร์ จากชั้นจาตุมหาราชิกาที่อยู่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด เราขยับขึ้นมาถึงสวรรค์ชั้นที่สองที่รู้จักกันดีในนามดาวดึงส์หรือตาวติงสา สวรรค์แห่งนี้เป็นที่พำนักของพระอินทร์หรือที่เรียกในภาษาบาลีว่า สักกเทวราช ดาวดึงส์ตั้งอยู่บนยอดเขาสิเนรุ มีวิมานอันงดงามเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะวิมานของพระอินทร์ซึ่งมีชื่อว่า เวชยันตปราสาท เป็นปราสาทที่ลอยอยู่กลางอากาศ ทำจากแก้ว7ประการ ส่องแสงระยิบระยับจับตา เปล่งประกายด้วยความดีของผู้ครองวิมาน ที่นี่เป็นศูนย์กลางของการประชุมเทวสภา มีการประชุมทุก 15 วันตามจันทรคติ โดยเหล่าเทวดาจะประชุมกัน เพื่อตัดสินกรรมดีกรรมชั่วที่มนุษย์กระทำแล้วรายงานต่อพระอินทร์ ใครบ้างที่ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ผู้ที่ทำบุญในระดับกลางถึงสูง มีทั้งทาน ศีล และสมาธิ โดยเฉพาะการอุทิศตนเพื่อประโยชน์ผู้อื่น เช่น สร้างวัด ถวายสังฆทาน ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ และที่สำคัญคือ มีจิตใจอ่อนโยน ไม่ถือตัว ไม่อวดดี ผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา มีจิตใจใฝ่ในบุญกุศล ย่อมมีโอกาสไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า ผู้ใดมีจิตโอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณา และไม่โกรธเคืองง่าย ผู้นั้นย่อมได้ไปเกิดในเทวโลก ดาวดึงส์ไม่ได้มีแต่ความสุข แม้จะเป็นสวรรค์ แต่เทวดาที่นี่ยังมีอารมณ์ มีความรัก ความหวงแหน เช่นเดียวกับมนุษย์ เพียงแต่ละเอียดกว่า พระอินทร์แม้จะเป็นราชาแห่งเทวดา แต่ยังต้องต่อสู้กับพวกอสูรที่บุกเข้ามาในบางคราว เช่นเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกที่กล่าวถึงการสู้รบกับอสุรินทราหะ ซึ่งเคยแย่งชิงสวรรค์ หลังจากแพ้สงคราม พระอินทร์ได้รับการสรรเสริญว่าไม่เคยละทิ้งศีล แม้ในยามสงคราม นี่เองที่ทำให้วิมานของพระองค์สว่างไสวกว่าผู้อื่น เรื่องเล่า พระเจ้าสุทโธทนะกับดาวดึงส์หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงระลึกถึงพระบิดา ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้มีบุญเก่า ทรงแสดงธรรมโปรดหลายครั้ง ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะสิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันที เพราะความเลื่อมใสและปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระโอรส นี่เป็นตัวอย่างของบุคคลที่แม้จะเป็นกษัตริย์ผู้ครองโลก แต่เมื่อปฏิบัติธรรมย่อมถึงสวรรค์ได้เช่นกัน ความงามของดาวดึงส์วิมานแก้ว วังทอง เสาแก้วประดับเพชร แสงทองระยิบระยับล้อมรอบด้วยเสียงดนตรีอันไพเราะ เหล่านางฟ้าล่องลอยกลางอากาศ บรรเลงพิณทิพย์ เสียงดังกังวานแต่ไม่รบกวนใจ ท้องฟ้าที่นี่ไม่มีวันมืด มีแสงสว่างอ่อนโยนตลอดเวลา กลีบบัวทองโปรยปลายจากเบื้องบนอย่างต่อเนื่อง ข้อคิดจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 1. อย่ามองข้ามความดีเล็กๆที่ทำอยู่ทุกวัน เพราะมันรวมกันกลายเป็นบุญใหญ่ 2. ความกตัญญูเป็นบุญใหญ่ ส่งผลถึงสวรรค์ 3. ผู้ปกครองหรือผู้มีอำนาจที่ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมเป็นผู้นำที่มีบุญมาก 4. แม้จะอยู่ในตำแหน่งสูงส่งแค่ไหน ถ้าไม่ละศีล ไม่ละธรรม ก็ย่อมมีที่พึ่งแม้ในสวรรค์
3. สวรรค์ชั้นยามา แดนทิพย์ที่สว่างไสวตลอดกาล เมื่อจิตวิญญาณแห่งกุศลเจริญขึ้นเรื่อยๆ บุญย่อมส่งผลให้ผู้ปฏิบัติดี ได้ไปอุบัติเกิดในดินแดนที่สูงยิ่งขึ้นกว่าสวรรค์ชั้นก่อนหน้า หนึ่งในนั้นคือ สวรรค์ชั้นยามา ซึ่งเป็นชั้นที่3ในกามวจรภูมิ คำว่า ยามา มีรากศัพท์จากภาษาสันสกฤต แปลว่า เวลา หรือ ยาม โดยความหมายในที่นี้หมายถึง ความมีเวลาเป็นของตนเอง เป็นในว่า เทวดาในชั้นยามานั้น มีความสุขไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา ไม่มีวัน ไม่มีคืน ไม่มีเงา มีแต่แสงทิพย์ที่อาบไปทั่วทุกทิศ ชีวิตในแดนไม่มีเงา สวรรค์ชั้นยามานั้นกล่าวกันว่า ไม่มีความมืด ไม่มีกลางคืน ไม่มีการอับแสง เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นทิพย์ แสงแห่งบุญและธรรมฉายออกจากตัวเทวดาแต่ละองค์ แผ่ซ่านไปในสวรรค์ทั้งปวง เทวดาในชั้นนี้เปี่ยมด้วยความสุขในนามธรรม มิใช่เพียงวัตถุ แต่เป็นสุขที่เกิดจากปิติ สมาธิ และธรรมอันประณีต จิตของพวกเขาเปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เห็นความทุกข์ของสรรพสัตว์แล้ว เกิดความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ด้วย ผู้ใดมีโอกาสได้ไปเกิดในชั้นนี้ ผู้ที่ได้บังเกิดในสวรรค์ชั้นยามา มักเป็นผู้ที่ รักษาศีลอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวแม้เผชิญสิ่งล่อใจ เจริญเมตตาภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จิตใจแผ่ไปไม่มีประมาณ มีสมาธิถึงขั้นมัชฌิมา จิตสงบได้ระดับหนึ่งและตั้งอยู่ในความดีงาม ทำทานโดยไม่หวังผล เป็นทานอันประกอบด้วยปัญญา มีจิตอุทิศบุญให้ผู้อื่นอยู่เป็นนิจ ไม่ยึดติดในผลบุญของตน พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ใดยินดีในธรรม มีใจมั่นคงในศีล ย่อมได้รับแสงสว่างแห่งปัญญา และเกิดในภูมิแห่งเทวดาผู้เป็นบัณฑิต ตัวอย่างเรื่องเล่า อุบาสกผู้นั่งสมาธิจนตาย ในสมัยพุทธกาลมีอุบาสกผู้หนึ่งชื่อสุมนะ ซึ่งแม้จะเป็นเพียงคนขายดอกไม้ แต่มีศรัทธาแรงกล้าในพระรัตนตรัย ทุกวันหลังจากขายดอกไม้เสร็จ เขาจะกลับบ้านมานั่งสมาธิอย่างสงบ ใจแน่วแน่เป็นประจำ วันหนึ่งในขณะนั่งภาวนา เขาละสังขารโดยที่จิตอยู่ในสมาธิ ด้วยอานิสงส์ของจิตที่เป็นกุศลแรงกล้านั้น เขาจึงไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นยามา เป็นเทพบุตรผู้มีรัศมีแรงกล้า เปล่งแสงนวลตลอดร่าง ความสุขในชั้นนี้เป็นสุขแห่งธรรม ต่างจากชั้นก่อนที่เน้นความสุขทางทิพย์ที่คล้ายมนุษย์ เทวดาในยามานิยมความสงบ เย็น เรียบง่าย มีความสุขกับการภาวนา มีวิมานที่โปร่งใสลอยอยู่เหนือกลุ่มเมฆสีทอง พื้นดินปูด้วยแก้วทิพย์ มีกลิ่นหอมดอกไม้โดยไม่ต้องปลูก แสงที่นี่ไม่มีแหล่งกำเนิด แต่เกิดจากบุญของตนเอง เป็นแสงที่เย็น เยือก และเบาสบาย ข้อคิดจากสวรรค์ชั้นยามา 1. การฝึกสมาธิและการภาวนาแม้เพียงวันละเล็กน้อย หากสม่ำเสมอ ย่อมเปลี่ยนภพชาติได้ 2. สุขแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งล่อใจภายนอก แต่อยู่ที่ความสงบภายใน 3. การรักษาศีลอย่างมั่นคง คือพลังยิ่งใหญ่ในการต้านทานโลกธรรม 4. เมื่อเราทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน บุญนั้นบริสุทธิ์และทรงพลังที่สุด
4. แดนแห่งการรอคอยของพระโพธิสัตว์ เมื่อจิตใจของสัตว์โลกเจริญด้วยศรัทธา ปัญญา และการประพฤติธรรมอย่างมั่นคง สวรรค์ชั้นดุสิตคือที่หมายอันทรงเกียรติสำหรับผู้มีบุญบารมีสูงล้ำ เป็นสวรรค์ชั้นที่ 4 ในกามาวจรภูมิ โดดเด่นด้วยคุณลักษณะที่เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ผู้ใกล้จะตรัสรู้ และเทวดาผู้เปี่ยมด้วยธรรมอันประณีต คำว่าดุสิตมีความหมายว่า ผู้มีใจอ่อนโยน และเป็นสวรรค์ที่มีชื่อเสียงมากในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นสถานที่ที่พระโพธิสัตว์สิทธัตถะเคยสถิตอยู่ก่อนจะอุบัติเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า คุณสมบัติของผู้ที่จะไปเกิดในชั้นดุสิต การได้เกิดในสวรรค์ชั้นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ที่จะไปอุบัติที่นี่ได้ต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมถึงระดับสูง ได้แก่ รักษาศีลบริสุทธิ์ไม่ขาดตกบกพร่อง ปฏิบัติธรรมโดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาจิต และสละตนเพื่อผู้อื่น มีปัญญาพิจารณาธรรม เห็นอริยสัจเป็นอารมณ์ เคารพในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างลึกซึ้ง มีจิตอุทิศเพื่อพระโพธิญาณ หรือปรารถนาพุทธภูมิ ลักษณะของสวรรค์ชั้นดุสิต ดุสิตมีความวิจิตรตระการตา วิมานล้วนประดับด้วยแก้ว7ประการ ลอยอยู่เหนือปุยเมฆสีทองอ่อน มีแสงแห่งธรรมส่องทั่วสวรรค์อย่างอ่อนโยน ดอกไม้ทิพย์บานสะพรั่งตลอดกาล กลิ่นหอมลอยอยู่ทั่วแดนทิพย์ เสียงสาธยายธรรมของเทวดาในชั้นนี้มิใช่เพื่อความบันเทิง แต่เป็นการชี้ทางหลุดพ้นให้แก่กันและกัน เทวดาในชั้นนี้นิยมการสนทนาธรรม การเจริญภาวนา การกล่าวอนุโมทนา และการบูชาคุณพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดปรารถนาพุทธภูมิ แม้ยังไม่บรรลุมรรคผล ย่อมมีที่พักในดุสิตเป็นที่หมาย เพื่อเตรียมการตรัสรู้ในกาลต่อไป เรื่องเล่าจากพระสูตร การเกิดใหม่ของพระโพธิสัตว์ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะลงมาเกิดในครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ท่านดำรงอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ในฐานะเทพบุตรสิทธัตถะ ณ วิมานแก้วแห่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ประทับบนดอกไม้ทอง ล้อมรอบด้วยเทวดานับพัน ผู้ปวารณาตนเป็นกำลังแห่งธรรม เมื่อการมาถึง ท่านทอดพระเนตรโลก และเห็นว่าโลกสมควรแก่การปรากฏของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงตั้งจิตแน่วแน่ที่จะจุติลงมาเกิดในโลกมนุษย์ เหตุแห่งบุญที่จะนำไปสู่ชั้นดุสิต การบำเพ็ญเพียรเพื่อธรรมโดยไม่หวังโลกีสุข การอุทิศตนเพื่อการเผยแพร่ธรรมะ การตั้งจิตเพื่อช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ ข้อคิดจากสวรรค์ชั้นดุสิต การมีศรัทธาอย่างลึกซึ้งในพระรัตนตรัย เป็นบ่อกเกิดแห่งบุญอันประเสริฐ ความเพียรในการปฏิบัติธรรม คือการสั่งสมบารมีสู่หนทางแห่งโพธิญาณ การปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เป็นจิตแห่งพระโพธิสัตว์ที่ประเสริฐนัก ดุสิตมิใช่เพียงสถานที่ของสุข แต่คือสถานที่ของการเตรียมพร้อมสู่ความตรัสรู้ ดุสิตจึงเป็นมากกว่าสวรรค์ คือที่พักแห่งโพธิสัตว์ และคือแสงแห่งความหวังของสรรพสัตว์
สวรรค์ชั้นนิมมานรดี แดนแห่งความคิดสร้างสรรค์ และการเนรมิตอันอัศจรรย์ สวรรค์ชั้นนิมมานรดี คือสวรรค์ลำดับที่ 5 ในกามวจรภูมิ โดดเด่นด้วยลักษณะเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกับสวรรค์ชั้นอื่น ๆ กล่าวคือ เทวดาในชั้นนี้มีอำนาจในการเนรมิตสิ่งต่างๆ ตามจินตนาการและความปรารถนาของตนเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกใดๆ คำว่านิมมานรดี มีความหมายว่า ผู้มีความยินดีในสิ่งที่เนรมิตขึ้นเอง จึงเป็นแดนทิพย์แห่งความปรารถนาอันเป็นธรรม ผู้ที่เกิดในชั้นนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีบุญกุศลแรงกล้า มีใจแน่วแน่ในความดีงาม และใช้จิตสร้างโลกของตนด้วยอำนาจแห่งบุญ โลกที่สร้างได้ด้วยจิต ในนิมมานรดีไม่มีความจำเป็นต้องสร้างบ้านเรือนด้วยมือ ไม่มีการเพาะปลูก ไม่มีการค้าขาย ทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยพลังจิต วิมานลอยฟ้าถูกสร้างขึ้นด้วยความต้องใจ ลวดลายแก้วจิตประการผุดขึ้นตามแรงปรารถนา ดอกไม้ทิพย์เบ่งบานทุกเมื่อที่จิตปรารถนาให้เกิด ทุกเสียง ทุกกลิ่น ทุกสัมผัสในที่นี้ไม่ได้เกิดจากการประทะทางวัตถุ แต่เกิดจากการประสานระหว่างพลังบุญของเทวดาแต่ละตน และจิตสำนึกแห่งธรรม ผู้ใดได้ไปบังเกิดในนิมมานรดี ผู้มีบุญที่จะอุบัติในสวรรค์ชั้นนี้ต้องเป็นผู้ที่ทำบุญอย่างตั้งใจไม่หวังผลตอบแทน มีจิตเป็นกุศลที่แผ่ไพศาลไม่ยึดติดในโลกธรรม มีปัญญาและสมาธิเป็นพื้นฐานแห่งชีวิต รู้จักใช้ชีวิตด้วยสติ รู้ประมาณ รู้วางใจ ชอบการสร้างสรรค์ทางธรรม เช่น การสร้างศิลป์ที่ชี้ทางพ้นทุกข์ หรือการเผยแพร่ธรรมด้วยรูปแบบใหม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดฝึกใจให้สงบได้ดุจผิวน้ำที่ไม่สั่นสไหว ผู้นั้นจักสามารถสร้างสุขขึ้นจากจิตได้ แม้ไม่ต้องแสวงหาภายนอก เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก เทพบุตรผู้ว่าธรรมในอากาศ ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงเทพบุตรองค์หนึ่งที่เคยเป็นจิตรกรที่ยิ่งใหญ่ในชาติก่อน เขาไม่ได้วาดภาพเพื่อความบันเทิง แต่สร้างภาพธรรมะ ให้ผู้คนเข้าใจเรื่องกรรม เรื่องสัจธรรม และเรื่องนิพพาน แม้ในชาติที่เกิดเป็นมนุษย์จะยากจน ไม่มีทรัพย์สมบัติ แต่เขาก็อุทิศฝีมือให้กับธรรมะตลอดชีวิต ไม่ย่อท้อ เมื่อสิ้นชีวิต เขาได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี วิมานของเขาไม่มีเสาไม่มีหลังคา แต่เป็นภาพเคลื่อนไหวของธรรมะที่ล่องลอยรอบกาย โลกที่ไม่ต้องแสวงหาเพราะใจคือผู้สร้าง เทวดาในชั้นนี้ไม่มีความหิว ไม่ต้องพึ่งพาอาหาร ไม่มีความจำเป็นต้องแต่งกายด้วยผ้า เพราะเรือนร่างล้วนเป็นแสงทิพย์ เปล่งรัศมีเปลี่ยนแปรตามจิตใจ สวรรค์ชั้นนิมมานรดี จึงเสมือนโลกในฝันของผู้ที่สามารถควบคุมใจให้ตั้งมั่นในกุศลได้อย่างแท้จริง ข้อคิดจากสวรรค์ชั้นนิมมานรดี จิตที่ฝึกดีแล้วสามารถสร้างสุขได้แม้ไม่มีปัจจัยภายนอก ความสุขที่แท้คือความสุขที่เราออกแบบเองจากความดี บุญและธรรมไม่ได้แค่พาเราไปในภพที่ดี แต่ยังมอบอิสระในการสร้างสรรค์ อย่าประมาทในการทำความดีเล็กน้อย เพราะสิ่งเหล่านั้นสะสมจนกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ในภายหน้า
6. สวรรค์ชั้น ปรนิมมิตวสวัตดี แดนแห่งการเสวยสุขจากสิ่งที่ผู้อื่นเนรมิต สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี เป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดในกามาวจรภูมิ ถือเป็นแดนแห่งทิพยสุขอันล้ำลึก เทวดาในชั้นนี้ไม่จำเป็นต้องเนรมิตสิ่งใดด้วยตนเอง เพราะมีเทวดาชั้นรองลงมาเนรมิตถวายให้โดยอัตโนมัติ คำว่า ปรนิมมิตวสวัตตี แปลว่า ผู้เสวยสุขในสิ่งที่ผู้อื่นเนรมิตให้ จึงเป็นแดนแห่งความสบายสูงสุด ที่แม้แต่ความปรารถนาก็เกิดขึ้นก่อนจิตจะตั้งใจเสียอีก โลกที่เงียบสงบแต่เปี่ยมสุข ที่นี่ไม่มีเสียงอึกทึก ไม่มีการเคลื่อนไหววุ่นวาย ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรียบง่าย นุ่มนวล และแวดล้อมด้วยบรรยากาศแห่งความเงียบสงบ ที่เต็มไปด้วยพลังของสมาธิและปัญญา วิมานในชั้นนี้มีลักษณะโปร่งใส ลอยอยู่ในหมอกทองระยิบระยับ แสงสีเงินละมุนกระจายอยู่ทั่วท้องฟ้า เทวดาอยู่ในอิริยาบถสงบนิ่ง เช่น นั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือเสวนาธรรมอย่างอ่อนโยน ผู้ใดได้เกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ผู้ที่มีศีล สมาธิ ปัญญาสมบูรณ์ ผู้ที่ละความยึดมั่นในรูป เสียง กลิ่น รส ได้ระดับหนึ่ง ผู้ที่เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ และเข้าถึงปิติอันเกิดจากธรรม ผู้ที่อุทิศชีวิตเพื่อการยังประโยชน์แก่หมู่สัตว์อย่างไม่เห็นแก่ตน พระพุทธวจนะกล่าวไว้ว่า ผู้ใดย่อมไม่ยึดมั่นในโลก ผู้ย่อมสงบจากตัณหา ผู้นั้นย่อมเสวยสุขโดยไม่ต้องแสวงหา เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก เทวดาผู้ไม่ต้องขอ มีชายผู้หนึ่ง เป็นอุบาสกเงียบๆที่วัดแห่งหนึ่งในชนบท เขาไม่พูดมาก ไม่แสดงตนเด่น แต่เป็นผู้ที่คอยเก็บกวาดศาลา ซักจีวรพระ ทำงานเบื้องหลังเสมอ โดยไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน เขาเจริญสมาธิภาวนาทุกคืน และไม่เคยละเว้นจากการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ เมื่อเสียชีวิต เขาได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี วิมานของเขาเกิดขึ้นเองโดยไม่มีแต่แม้แต่ความปรารถนา เขาเพียงแค่ยิ้มเบาๆ และทุกอย่างก็สมบูรณ์พร้อม ข้อคิดจากสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี 1. ผู้ใดทำดีโดยไม่หวังผล ผู้นั้นจะได้รับผลลัพธ์ยิ่งใหญ่เกินคาดคิด 2. ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ใจที่สงบและไม่ดิ้นรน 3. จิตที่หลุดจากความยึดมั่น คือจิตที่เสวยสุขได้ลึกซึ้งที่สุด 4. สวรรค์อันสูงสุด เริ่มจากความดีเล็กๆ ที่ทำอย่างไม่หวังผลตอบแทน
สวรรค์ไม่ใช่ที่ไกลเกินฝัน แต่คือผลแห่งใจที่ทำความดีอย่างต่อเนื่อง ขอเพียงคุณไม่ละความเพียร ไม่ประมาทในชีวิต สวรรค์ก็อยู่ไม่ไกลจากใจคุณเลย